สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ลูกค้าแหม่มอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ วันนี้นะคะแหม่มจะมานำเสนอรถนี่เลยนะคะ เป็นอีโคคาร์รถประหยัดน้ำมันนะคะไซส์มินินะคะ ราคาน่ารักน่ารักเลยนะคะ สำหรับรถคันนี้นะคะมาบอกเลยนะคะ ออกได้ทุกอาชีพค่ะ เครดิตดีจัดไปเลยนะคะ ออกรถไม่ต้องใช้งบดาวน์นะคะ ออกรถศูนย์บาทค่ะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้า นะคะ และไมล์รถคันนี้อยู่แค่ สามหมื่นห้าพัน เท่านั้นนะคะ ราคานะคะมาบอกเลยน่ารักกระทัดรัดนะคะ ใครนะคะที่นะคะชอบรถประหยัดน้ำมันนะคะ นักเรียนนักศึกษานะคะ หรือว่าจะเป็นพนักงานออฟฟิศนะคะ ก็สามารถซื้อรถคันนี้ได้เลยนะคะ ซื้อคนเดียวจบนะคะ รายได้นะคะ ลูกค้าแค่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทก็สามารถซื้อรถคันนี้ได้แล้วนะคะ ลูกค้าอ่าเดี๋ยวเรานะคะจะพาไปพบรายละเอียดนะคะเดี๋ยวแหม่มพาไปพบรายละเอียดทั้งภายในแล้วก็ภายนอกค่ะตามแหม่มมาได้เลยค่ะ รถคันนี้นะคะ ลูกค้าก็จะเป็นบอดี้สีดำนะคะ มาบอกเลยมีแค่คันเดียวเท่านั้นนะคะ ใครที่อยากได้รถประหยัดน้ำมันนะคะแหม่มแนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ ลูกค้าประหยัดน้ำมันค่ะเป็นอีโคคาร์นะคะที่จอดรถก็หาได้สะดวกสบายนะคะ ลูกค้าประหยัดน้ำมันเลย ยี่สิบสอง กิโลต่อ หนึ่ง ลิตรนะคะ มาอยู่แค่ สามหมื่นห้าพัน เท่านั้นนะคะ ลูกค้าสำหรับรถคันนี้ค่ะมาบอกเลยไม่เคยเกิดอุบัติเหตุนะคะ ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำค่ะ รายได้อยู่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ก็สามารถซื้อรถคันนี้ได้แล้วนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวเรามาดูค่ะในส่วนของกระจังหน้าของเขานะคะ นี่เลยเป็นรังผึ้งค่ะ มาพร้อมกับนะคะมาพร้อมกับนี่เลยค่ะ ไฟนะคะ ไฟของเขาจะเป็นไฟ multi reflector นะคะ รถคันนี้นะคะ ลูกค้าไม่เคยเกิดอุบัติเหตุนะคะ ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะคะ ในส่วนของยางค่ะเดี๋ยวแหม่มซูมให้ดูเลยยางนะคะ ก็ก็จะได้ยางเป็นยางปีใหม่นะคะ ลูกค้าและแม็กแท้จากโรงงานเลยนะคะ ลูกค้ารถคันนี้นะคะมันบอกเลยใครได้ไปคุ้มมากๆ รถสวยไมล์น้อยค่ะ เรามาดูค่ะในส่วนของกระจกนะคะ มาพร้อมกับนี่เลยกระจกนะคะ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวเลยค่ะ ลูกค้า เป็น แฮชแบ็กนะคะ รถ ห้า ประตูค่ะ หาที่จอดนะคะ สะดวกสบายนะคะ ไปเดินห้างนะมันบอกเลยนะคะ ที่จอดค่อนข้างที่จะเยอะอยู่แล้วนะคะ เพราะว่ารถเราเล็กกระทัดรัดนะคะ ลูกค้า เรามาดูค่ะในส่วนของนี่เลย แฮชแบ็กนะคะ เดี๋ยวเราเปิดเดี๋ยวมาเปิดให้ดูก่อนนะคะ ลูกค้ารถคันนี้นะคะมันบอกเลยสวยมากๆ ไมล์น้อยนะคะ เหมาะเลยสำหรับนักเรียนนักศึกษานะคะ ลูกค้านี่นะคะ สามารถปรับปรับนะคะเบาะได้เลยนะคะ เอาไปขายคงขายของได้หมดตามตลาดนัดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูค่ะ ในส่วนของอในส่วนของผู้โดยสารนะคะ ลูกค้าและห้องรับรองบ้างนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวตามมาเลยจ้า สำหรับภายในของเขานะคะ ลูกค้าก็จะเป็นระบบเซ็นทรัลล็อกเหมือนกันเลยนะคะ ลูกค้าเป็นคอนโซลสีดำค่ะพวงมาลัยคันนี้นะคะ ลูกค้าก็จะได้เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ นะคะ ในส่วนของอ่ากุญแจก็จะเป็นกุญแจไขปกติเลยค่ะ ในส่วนของเบาะค่ะเบาะก็จะเป็นเบาะผ้านะคะ ไปไหนมาบอกเลยจอดรถที่แดดร้อนๆก็ไม่ร้อนนะคะ ในส่วนของเกียร์ก็จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ ลูกค้านี่เลยแอร์ก็จะเป็นแอร์อนาล็อกอยู่นะคะ ซี ดี ยู เอส บี พร้อมนะคะ ลูกค้ามาบอลเห็นรถกระทัดรัดแบบนี้ออปชั่นของเขาค่อนข้างที่จะจัดจัดเต็มนะคะ เดี๋ยวแหม่มนะคะจะพาไปดูรายละเอียดของผู้โดยสารค่ะ รายละเอียดของผู้โดยสารนะคะ ลูกค้าก็จะเป็นระบบเซ็นทรัลล็อกเหมือนกันเลยนะคะ ภายในของเขานะคะมันบอกเลยว่าเป็นเบาะผ้าสีดำนะคะ มาบอกเลยนะคะ นั่งค่อนข้างที่จะแบบเขาถึงจะเป็นรถเล็กนะคะ ก็สามารถนั่งได้เลยสี่คนนะคะ มีผ้ายางให้เราเรียบร้อยนะคะ ภายในกลิ่นหอมสะอาดนะคะ เครื่องยเครื่องไอจะบอกว่าไม่อับนะคะ ภายในของเราเลย เดี๋ยวเรามาดูค่ะ ในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างค่ะ เรามาดูนะคะในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะคะ เครื่องยนต์นะมาบอกเลย เครื่องยนต์แห้งสนิทนะคะ ลูกค้าน้ำมันไม่เยิ้มเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนี่เลยนะคะ เครื่องยนต์ของเราดูสะอาดมากๆนะคะ ลูกค้ารถเรานะคะมาบอกเลยไม่มีการชนหนักถึงโครงสร้างนะคะ ลูกค้าพลิกคว่ำจมน้ำนะคะ ใครสามารถมาดูรถได้เลยที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ เปิดทำการทุกวันค่ะ ตั้งแต่แปดโมงครึ่งถึงห้าโมงค่ะ สำหรับคลิปนี้เป็นยังไงกันบ้างคะลูกค้า ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ชอบรถอีโคคาร์ค่ะลูกค้าก็สามารถนะคะเข้ามาดูได้ค่ะที่บริษัทเพชรยนต์เลยนะคะ บริษัทเพชรยนต์เปิดทำการทุกวันนะคะ ลูกค้าตั้งแต่แปดโมงครึ่งค่ะถึงห้าโมงครึ่งเลยนะคะสำหรับนะคะ Mitsubishi Attrage หนึ่งจุดสอง จี แอล เอ็กซ์ ปี สองพันสิบแปด ราคาอยู่ที่ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ใครที่มาออกรถกับแหม่มเลยมาบอกเลยช่วงนี้นะคะแหม่มปีโปรชั่นลดค่าดำเนินการให้ หนึ่งหมื่น บาทนะคะ ลูกค้าและน้ำมันเต็มถังเลยนะคะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ลูกค้าช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แหม่มด้วยนะคะสำหรับวันนี้แหม่มต้องขอตัวลาไปก่อนเลย สวัสดีค่ะ